เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Fishing Planet เหมือนเดิมนะครับเกือบพูดชื่อเกมผิดโอเค แล้ววันนี้เราอยู่ในตัวละครเลเวลสิบสี่นะเพราะผมเพิ่งสร้างมาใหม่นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาจัดเซต การไปตกบ่อวอไอกันแหล่งทำเงิน นะครับแหล่งที่สองหลังจากบ่อแรกมา เราจะมาบ่อนี้ได้เลยไหมในเลเวลแปดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลเวลแปดสามารถสามารถมาได้เลยนะครับผม แต่จะสามารถถือเบ็ดมาได้แค่สองคันนะครับเพราะว่า stand ที่สามารถขาตั้งที่สามารถซื้อได้อะ คือขาตั้งเลเวลหกเท่านั้น แล้ว rod stand เลเวลหกมันจะมีแค่เป็นแง่งเดียว เป็นหนังสติ๊กอันเดียวนะครับ เป็นแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราถือเบ็ดได้แค่สองคันหากจะถือเบ็ด ให้ได้สามคัน หน้าดินสอง ตีเหยื่อปลอมหนึ่งในบ่อวอไอเราจะต้องเวลสิบสี่ก่อนซึ่งตอนนี้ผมเวลสิบสี่แล้ว แล้วก็จะมาจัดเซตเจ็ดซัดอะไรเมื่อกี้ <laughs> เราจะมาจัดเซตเบ็ดหน้าดิน ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลสิบสี่จะได้ดีที่สุดประมาณไหนนะเท่าที่ซื้อได้นะครับผมโอเคเราซื้อ stand อันใหม่ไปเวลสิบสี่แล้ว stand อันใหม่เรามาดูที่คันหน้าดินครับคันหน้าดินที่ใช้ได้ตอนนี้จะเป็น feeder rod นะกดเข้าไปดูที่ feeder rod เราจะใช้เอ่ออาราสามหกศูนย์ได้นะครับ นี่ออราวสามหกศูนย์ สามพันสี่ ซึ่งมันดีไหม แต่เซตเซตคันแรกที่เราเอาไปนี่คือเซตกิกโปสองเจ็ดศูนย์นะครับเพราะว่าเราเลเวลหก ดีที่สุดซื้อได้ตอนนั้นอ่ะผมเอาไปตีบ่อแรกตอนนี้เราสามารถซื้อเซตนี้ได้แล้วหนึ่งคัน สามพันสี่ร้อยสิบ เหรียญนะครับสิบบาทนะครับ spinning ที่ดีที่สุดนะตอนนี้เวลสิบสี่คือ spinning ที่มีชาวือชื่อว่า Prima สองพัน ราคา ห้าพัน นะครับ การจัดเซตเราจะไม่นับ รอกหรือ item ที่เป็นใช้เหรียญทองซื้อนะ เฉพาะสายฟรีนะครับเออถ้าคนมีเงินถุงเงินถังแล้วก็ ไม่ต้องมาดูเรื่องเซตพวกนี้แล้วครับไปหาซื้อแพ็กเกจได้เลย N ที่ดีที่สุดนะครับ เราจะดูแค่ N ก่อน N N ที่ดีที่สุดที่สามารถซื้อได้ของเลเวลสิบสี่คือ N Mono เลเวลสิบสี่ สามจุดหก กิโล กับเรน กับเรนเลเวลสิบสาม สองจุดเจ็ด กิโล และ fluoro สามจุดหก กิโล เส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดสองสาม มิล ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิล ศูนย์จุดสองห้า มิลเนี่ย ทั้งสามแบรนด์เนี่ยความต่างก็คือเลเวลเท่ากันนะแต่ของของเบนเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันจะเล็กกว่าเส้นมันจะเล็กกว่านะครับสำหรับคนที่ใช้รอก bait แล้วก็จะไปตีรอก bait อะแนะนำให้ซื้ออันนี้นะแต่ถ้าถ้าหน้าดินก็คงไม่มีปัญหาเราตีแช่นะ ถ้าเป็น คนตีเหยื่อปลอมอะก็ควรจะ ใช้สายเบนนะครับผมใช้สายเบน โอเค เราได้แล้วสามอย่างเอาตะกั่วลืมซื้อ sinker ตะกั่วตะกั่วประมาณห้าสิบกรัมก็น่าจะพอมั้ง ห้าสิบกรัมสำหรับคันนั้นนะแต่คันนี้ที่ผมเซตไว้นี่ตะกั่วแค่ สิบห้ากรัมนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเซตอันนี้คือเซตเลเวลห้านะ เซตเบ็ดเลเวลห้าสล็อตที่สอง เอออย่าลืมซื้อกระเป๋าด้วย <laughs> ซึ่งผมลืม ไหนวะ วอไอเรียกอีกดีๆก็เรียกว่าหมายแก้จนแล้วกันครับผมบ่อนี้เขาเรียกว่าบ่อแก้จน นั่นนะน้องงัดขึ้นมาละนี่วอไอหดขนาดได้ด้วยเป็นไงแล้วเมื่อกี้ดึงขึ้นมาตัวเบลเลอร์เลย โอเคแล้วนี่คันใหม่นะครับคันอาราวนะครับยาวกว่าคันเมื่อกี้นิดนึง มันก็เลยดูปลายอ่อนๆนะปลายอ่อนเพราะเราไปปรับไอ้นั่นไว้ด้วยแหละ เห็นไหมดูวัดความยาวกัน ยาวกว่าอันนี้คือเซตเวลห้านะครับเดี๋ยวดูเซตเวลห้านะ ปรับสุดแล้วนะครับผมได้แค่นี้ปรับอีกทีคือขาดนะครับปรับไม่ได้แล้วนะ ชั่วโมงนี้น่าจะปรับสุดไม่ได้น่าจะทุกคันแล้วมั้งตั้งแต่อัพ patch มานะครับ ซึ่งเอาเซตเลเวลห้ามาก็ดีนะครับมันสามารถตกได้นะคือเราถ้าจะไปที่อื่นเราค่อยเปลี่ยนก็ได้แต่อันนี้เรามาให้ดูเซตเวลสิบสี่นะ คันคันนี้คือเซตเวลสิบสี่ปากินแล้วด้วย หลุดซะมั้งหลุดซะมั้ง อ่ะ เซตเวลห้า เอ็กซ์ พี บวกสองขีดนะเท่ากับว่าได้เยอะอยู่นะ อ่ะเราเราดูเซตเวลสิบสี่กันเบรกได้ อ่าเบรกได้เกือบสุดนะครับผม มันเป็น N สามจุดห้า กิโลกับ Leader สามจุดห้า กิโลนะครับ ก็กลายเป็นใช้ได้ แล้วรอกกับคันเนี่ยน่าจะเป็นเซตสี่กิโลละ นะ มันก็เลยใช้ได้นะครับถ้าเซตเบ็ดตามนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายนะครับเห็นไหมได้ trophy ด้วยไหม หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า เอ็กซ์ พี บวกบวกนะถ้าเป็น trophy อ่ะ เอ็กซ์ พี บวกบวกนะก็คือเวลกระจายนะครับผม เป็นเซตเลเวลสิบสี่นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านซ้ายจอนะครับผมเดี๋ยวลองอีกตัวซิถ้าเป็นไซส์เล็กจะ เอ็กซ์ พี จะบวกหรือเปล่า เดี๋ยวจะขึ้นทางซ้ายนะครับผมว่าเซตนี้ใช้คันอะไรรอกอะไรนะครับ N อะไรด้วยเลยแล้วกันนะแถม เซตนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะไม่ถึงหมื่นนะผมว่า น่าจะไม่ถึงหมื่นนะครับ โอเคมาละ จะ common ไหมนะน่าจะ common นะเบาอย่างนี้ common คือไซส์กลางนะครับ ไซส์กลางนะปลาทั้งหมดจะมีสี่ไซส์นะครับทุกชนิดจะมีแค่สี่ไซส์นะ หมายถึงหมายถึงชนิดที่มีสูงสุดนะครับแต่บางชนิดก็ถูกจำกัดไว้แค่สองไซส์หรือสามไซส์นะ แล้วแต่บ่อด้วย อ่า นี่คือไซส์ common นะครับ ไม่ใช่ young นะ น่าจะ common นะครับแปดขีดแปดขีด XP ก็บวกบวกนะครับ เท่ากับว่าเซตนี้สามารถเอาปลาขึ้นไว แล้วก็ได้ยังได้ XP บวกบวกอยู่ในเลเวลสิบสี่ นะ โอเค ตามนี้นะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะคลิปนี้ bye bye ด้วยน้องๆสองคนนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า bye bye สวัสดีครับ